กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับ ข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะ ดูมวยปล้ำไทยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ทางเพจ Set Up Thailand Pro Wrestling ใน Facebook นะครับ ใครที่สนใจมวยปล้ำไทยเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้เนี่ย TOPROPE ก็มีช่องอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับเกมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำเกี่ยวกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เค อยู่ ใครที่ชอบดูเกมหรือว่าอยากเห็นผมพากย์ตลกๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในช่องนั้นได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทั้งลิงก์ Set Up Thailand Pro Wrestling นะครับ แล้วก็ลิงก์ TOPROPE Gaming เนี่ยเอาไว้ให้ทุกท่านด้านล่างตรงช่องคอมเมนต์เลย เอาล่ะนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ครับข่าวแรก อัลเบร์โต เอลแพรทอนนะครับ ภรรยาของเขาเนี่ยเสียชีวิตลงแล้วนะครับ อัลเบร์โต เอลแพรทอน หรือว่าอดีต อัลเบร์โต เดลริโอ นะครับ ได้ประกาศว่าอดีตภรรยาของเขาเนี่ย แองเจล่า วิลเค เนี่ยได้เสียชีวิตแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ย อัลเบร์โตได้โพสต์ผ่าน ทวิตเตอร์ ของเขาว่าต้องการขอบริจาคเลือดจำนวนมากนะครับ เพื่อช่วยเหลืออดีตภรรยาของเขา เนื่องจากเธอเนี่ยมีอาการป่วย ซึ่งไม่สามารถระบุสาเหตุได้อย่างแน่ชัดนะครับ ว่าเป็นโรคอะไร แต่จำเป็นจะต้องใช้เลือดจำนวนมาก แต่สุดท้ายครับ แองเจล่า เวลเค เนี่ยก็เสียชีวิตลงในวันที่ สามสิบ เมษายนที่เม็กซิโก อัลเบร์โตเนี่ยบอกว่ามันเป็นความเจ็บปวดทั้งหัวใจและวิญญาณของผมที่ต้องยอมรับและบอกให้ทุกคนรู้ว่าแองเจล่า วิลเค เสียชีวิตแล้ว เธอเป็นแม่ของลูกๆทั้งสามคนของผม แองเจล่าเป็นคนที่วิเศษมาก และยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ไปบริจาคโลหิตและเกล็ดเลือด คำอวยพรของพวกคุณทุกคนเนี่ยจะช่วยให้เด็กๆทั้งสามคนผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ แองเจลิน่าเสียชีวิตวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสอง และเธอพยายามต่อสู้กับโรคร้ายจนวินาทีสุดท้าย วันนี้เธอได้พักผ่อนและเฝ้ามองโซเฟีย สเตฟานี และโจเซฟจากบนสวรรค์ แองเจล่าเป็นภรรยาของผมอยู่หลายปี เธอเป็นแม่ของลูก เป็นเพื่อนสนิท เป็นที่ปรึกษา และอยู่เคียงข้างผม ในช่วงเวลาที่โลกทั้งใบหันหลังให้ผม เธอปลอบประโลมและให้กำลังใจผมอย่างแท้จริง ผมขอขอบคุณมากแองเจล่า คุณคงนึกไม่ออกหรอกว่าผมคิดถึงคุณมากแค่ไหน แต่ผมขอสาบานว่าผมจะทำให้ลูกๆของพวกเราเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีอย่างที่คุณต้องการ คุณจะเป็นนางฟ้าของผมตลอดไป ผมรักคุณแองเจล่า ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมา ก็ขอแสดงความเสียใจกับอัลเบร์โต เอลแพทอนด้วยนะครับ ข่าวต่อมาครับทุกคนโรดดิกสตองต้องการออกจาก WWE โรดดิกสตองนะครับได้ร้องขอให้ปล่อยตัวเขาออกจาก WWE แต่สมาคมครับกลับให้เขามีส่วนร่วมในการเขียนบทบาทของตัวเองแทน ก่อนหน้านี้นะครับโรดดิกสตองได้ขอให้ WWE เนี่ยปล่อยตัวเขาหลายครั้งแล้วในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่ว่า WWE เองก็ยังไม่อนุญาตในการปล่อยตัวแต่อย่างใดนะครับโรดดิกสตองเนี่ยจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสตองในตอนแรก แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่เห็นด้วยและไม่ยอมเปลี่ยนชื่อตามที่สมาคมร้องขอนะครับ ด้วยปัญหาเหล่านี้เนี่ยทำให้ทุกๆคนสงสัยครับว่าทำไมโรดดิกสตองจึงไม่อยู่ในกลุ่มนักมวยปล้ำของ เอ็น เอ็กซ์ ที ที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการออกจากสมาคมเป็นอย่างมาก ซึ่งในตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องของโรดดิกสตองเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลง Diamond Mine เพื่อกันไม่ให้ล้มเหลวแบบ Undisputed Era นะครับ ข่าวต่อมาครับทุกคน Samoa Joe บอกว่าการต่อสู้ของแฟนๆเนี่ยมันไร้สาระ Samoa Joe นะครับพูดถึงในกรณีที่แฟนๆของ WWE และ aew เนี่ยต่อสู้กันในโลกออนไลน์ ว่าค่ายของใครเนี่ยดีกว่ากันนะครับ แต่ทว่า Samoa Joe เนี่ยกลับมองว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกันนะครับ เรื่องแพ้ชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ Samoa Joe บอกว่า ผมรู้ว่าการพูดครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง แต่นี่คือสิ่งที่ผมเข้าใจ ผมไม่ได้เข้าไปในโซเชียลมีเดียเพื่อจับคำพูดที่แย่หรือคำอวยเชยชม ผมคิดว่าการเถียงกันระหว่าง WWE และ aew เนี่ยมันไร้สาระ คุณไม่จำเป็นจะต้องมัวเมากับมัน คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้อีโก้ของคุณในเรื่องที่คุณไม่ได้เกี่ยวข้อง และไม่ต้องพยายามทำให้มันเป็นประเด็น ผมหมายถึงคุณจะดูอะไรก็ดูไป สนุกกับอะไร คุณก็สนุกไปเท่านั้นเอง ข่าวต่อมาครับ โคดี้โรดอยากเอาเข็มขัด Double Eagle กลับมานะครับ โคดี้โรดเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ถึงสิ่งที่เขาจะต้องปรับตัวเมื่อเข้ามาสู่ WWE และสิ่งต่างๆที่เขาสนใจ โคดี้โรดบอกว่าการอยู่บนรถบัสที่ยาวนานเนี่ยผมต้องพยายามชินกับมัน ผมไม่อยากจะบ่นอะไรเกี่ยวกับมันหรอก เพราะว่ามันเป็นส่วนขยายที่ผมได้รับ แต่อย่างน้อยผมก็สามารถพาครอบครัวของผมเนี่ยไปด้วยได้ ยังไงก็ตาม มันดีกว่าที่ผมจะต้องขับรถเองและนั่งเครื่องบินตลอดเวลา ผมรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยหาที่จอดใหม่ให้กับผมใน สาม โชว์ล่าสุด ซึ่งที่จอดเนี่ยมักจะมีแฟนๆรออยู่ ผมใช้เวลาทั้งวันกับแฟนๆ แต่พวกคุณก็จะต้องเดินผ่านเขา สองถึงสาม รอบในแต่ละวัน โคดี้โรดยังถูกถามเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเคยพูดว่า aew เนี่ยจะอยู่ไม่รอดนะฮะถ้าไม่มีเขา โคดี้โรดบอกว่า พวกเขานะ่ะต้องการกลับไปสู่ความเป็นมวยปล้ำเพียวๆด้วยความคลาสสิก ผมรู้สึกว่าถ้าพวกเขาเนี่ยต้องมีการโปรโมต่างๆ สิ่งที่พวกเขาคิดจะทำก็คือฉากแย่ๆ เพราะว่ามันดูคลาสสิก นั่นคือข้อจำกัดในการทำงานของพวกเขา โคดี้โรดถูกถามต่อนะครับในเรื่องที่เขาเคยเอาเข็มขัด Intercontinental เส้นเก่ากลับมา และเป็นไปได้ไหมที่เขาจะทำมันแบบเดียวกันกับ WWE Champion โคดี้โรดบอกว่าผมเคยทำมันมาแล้วในตอนที่ผมเป็นแชมป์ Intercontinental มันต้องทำหลายอย่างก็จริงแต่สุดท้ายมันก็ออกมาดี ผมคิดว่าการออกแบบเข็มขัดของ WWE เนี่ยทำได้ดีแล้ว แต่ผมอยากจะบอกว่าเข็มขัดเป็นบางอย่างที่พิเศษมากๆ และมันเป็นความฝันของใครหลายๆคน มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดของสุดยอดในช่วงเวลานั้นๆ ถ้าผมสามารถทาสีลงบนปีกของ Double Eagle ได้ มันจะต้องเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากแน่ๆ ข่าวที่ห้าครับ ทัตสึยะไนโตะผ่าตัดตา ทัตสึยะไนโตะนะครับ นักมวยปล้ำแนวหน้าของ New Japan ProWrestling เนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดตาอย่างเร่งด่วน เพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อส่วนของตาที่เป็นอัมพาตนะครับในบริเวณตาขวา ด้วยอาการนี้เนี่ยทำให้เขาไม่สามารถขึ้นปล้ำได้อย่างเต็มที่นะฮะ เนื่องจากอาการนี้ทำให้เขามองเห็นภาพซ้อนกัน ก็เลยเป็นอุปสรรคต่อการปล้ำนะครับ มีรายงานว่าตอนนี้เนี่ยอาการของเขาแย่ลงกว่าการผ่าตัดครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า แล้วด้วยนะครับ ข่าวต่อมาครับ Booker T พูดถึงเรื่องร้ายๆที่ Ember Moon เนี่ยพูดถึง WWE Booker T นะครับได้พูดถึงเรื่องที่ Ember Moon พูดเกี่ยวกับ WWE และพูดถึง Mandy Rose นะฮะ รวมทั้งการประชุมต่างๆใน เอ็น เอ็กซ์ ที โดยก่อนหน้านี้เนี่ย Ember Moon ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องที่ WWE ต้องการให้นักมวยปล้ำหญิงเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่ Booker T บอกว่าไม่รู้สิ ผมเป็นคนประเภทที่เวลาออกจากบริษัทแล้ว ผมจะทิ้งเรื่องราวต่างๆไว้เบื้องหลัง พยายามที่จะไม่คิดมันในแง่ลบ แต่ที่ผมรู้แน่ๆก็คือ WWE เนี่ยให้โอกาส Ember Moon หลังจากที่เธอล้มเหลวในการเข้าสู่ WWE หลายต่อหลายครั้ง ในที่สุดเนี่ยพวกเขาก็ยอมให้เธอเข้ามา Ember Moon ทำได้ดีมากๆ จนกระทั่งเธอได้รับบาดเจ็บที่ร้ายแรง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ผ่านมันไปได้ และกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม ส่วนเรื่องการแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องไปลงที่แมนดี้โรส แมนดี้โรสอาจจะชอบแต่งตัวแบบนั้น เธออาจจะชอบบทบาทแบบนั้น ซึ่งมันอาจจะทำให้เธอสวมบทบาทนั้นได้ดีมากๆ แต่เมื่อจบวันทุกคนรู้ว่านั่นมันคือบทบาท ถ้าคุณต้องการบทบาทที่ดีกว่า หรือต้องการจัดการใครสักคน มันขึ้นอยู่กับการพูดคุย โอกาส หรืออะไรก็ตาม สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่บริษัทต้องการ และมันเป็นการพูดคุยกันภายในบริษัท ผมไม่คิดว่าบริษัทจะอยากให้คนนอกรู้หรอกว่าพวกเขาประชุมอะไรกัน นั่นทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตัวผมเองก็ไม่เคยพูดเรื่องที่ผมมีปัญหากับบาติสต้าหลังฉากเช่นกัน อย่างที่ผมบอก ผมเข้าใจว่าคุณอยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ แต่ก็ไม่ควรเอาสิ่งต่างๆไปลงที่แมนดี้โรส เพราะสิ่งที่เธอทำมันคือการทำงาน ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่สมาคมต้องการ นั่นก็คือสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่ผมออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมรู้จักกับเอมเบอร์มูน ในตอนที่เธอบาดเจ็บเนี่ยผมมั่นใจว่าเธอต้องการหมอที่ดีที่สุดในโลก และค่าใช้จ่ายเนี่ยมันต้องสูงมาก จนผมเองก็จินตนาการไม่ได้ แต่ผมแน่ใจว่า WWE เป็นคนจัดการเรื่องนี้ให้ ผมคิดว่า WWE น่าจะจ่ายให้เกือบทั้งหมดด้วยซ้ำ พวกเขาดูแลรักษาและทำให้เธอกลับมาเดินได้แบบปกติอีกครั้ง ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนอก WWE หรือนอก aew ใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้ เธอจะรักษาตัวยังไง นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าบางครั้งถ้าไม่มีอะไรดีๆจะพูด ไม่ต้องพูดก็ได้ ข่าวต่อมาครับ WWE ทำเกมแนวใหม่ การทำเกมนะครับยังเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ประสบความสำเร็จและเติบโตขึ้นใน WWE WWE Chief Brand Officer Stephanie Blackman นะครับบอกว่าการปล่อยเกม WWE ทู เค ยี่สิบสอง เนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่พวกเขาเนี่ยเอาคอมเมนต์ต่างๆของแฟนๆมาปรับใช้นะครับ สเตฟานีบอกว่ามันคือความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในธุรกิจและฝ่ายมีเดียของเรา มันน่าดีใจมากที่พวกเราได้ปล่อยเกมของพวกเราอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังจากที่เราปรับปรุงทุกอย่างโดยใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ปี ซึ่งผลตอบรับที่ได้จากเกมนี้เนี่ยเหนือความคาดหมาย WWE ทู เค มีคะแนนรีวิวที่ยอดเยี่ยมทั้งใน Xbox และ PlayStation แถมยังมีผู้ชมมากกว่า ห้า ล้านชั่วโมงบน Twitch และเรายังเห็นความมีประสิทธิภาพของเกมมือถือของเราทั้ง ทู เค Supercard และ Champion ตอนนี้เนี่ยพวกเราเพิ่งเซ็นสัญญาในข้อตกลงฉบับใหม่ในการทำเกม อาร์ พี จี ที่จะประกาศตัวในไม่ช้า ตัวเกมนั้นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับ WWE เพื่อใช้ในการเข้าถึงคนดูใหม่ๆ เพราะว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชม WWE เนี่ยระบุว่าตัวเองเป็นเกมเมอร์ ข่าวต่อมาครับ aew กับ New Japan เนี่ยขายตั๋วหมดแล้ว New Japan ProWrestling นะครับกับ All Elite Wrestling เนี่ยจะร่วมจัดอีเวนต์ Forbidden Door นะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนในชิคาโก โดยการขายตั๋วเนี่ยขายในช่วงเช้า สองหมื่น ที่นั่งนะครับ และบัตรเนี่ยก็ขายหมดแทบจะในทันที โดยใช้เวลาไปประมาณเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับการจับมือของสองค่ายยักษ์ใหญ่ณตอนนี้นะครับ
เอาล่ะนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านประมาณนี้นะครับ มากไปน้อยไปยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ และใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ